สวัสดีครับ สวัสดี พี่ๆเพื่อนๆนะครับ เพจบ้านกูมีดี FC นะครับ วันนี้ก็ เอา พระ หายาก อีกหนึ่งองค์นะครับของหลวงพ่อกวยมา แนะนำให้ชมกันนะครับ วันนี้เป็น วันดีเป็นวัน กฐินของวัดโฆสิตารามด้วยนะครับ วันนี้ก็ได้มีโอกาสทำบุญ กฐินของวัดโฆสิตารามไปแต่เช้าแล้วนะครับ เอา เรามาดูพระ พุทธกวักนะครับ พระพุทธกวักพิมพ์นี้เนี่ยนะครับเป็นพิมพ์ปางประธานพรนะครับ พุทธคุณเนี่ยหลวงปู่บอกไว้เลยนะครับ เหมือนกับเป็นพระพลิกชีวิตนะครับ เป็นพระแห่งเมตตามหานิยมนะครับ โชคลาภนะครับ แล้วก็เป็นพระที่ ใครที่มีไว้นะครับ ก็ ปลดหนี้ปลดสินนะครับ ปลดหนี้ปลดสินเป็นพระปางประธานพรนะครับ ที่หลวงปู่บรรจงเสก แล้วก็มีหมุนเวียนอยู่ในสนาม มีหมุนเวียนอยู่ให้เห็นเนี่ยน้อยมากนะครับ น้อยมากเรียกว่า ถ้าอ้างอิงตามในหนังสือนะครับ ก็ ครั้งแรกทำไม่ได้จดบันทึกเอาไว้นะครับ แต่ครั้งหลังที่ทำเพิ่มอีกประมาณสองร้อยองค์นะครับ อีกประมาณสองร้อยองค์ อ้างอิงตามในหนังสือเนี่ยก็มีการหมุนเวียนอยู่ในตลาดในสนามเนี่ย แค่ประมาณสองร้อยองค์นะครับ ในช่วงระยะสิบกว่าปีที่ผ่านมานะครับ ก็พบเจอน้อยนะครับ แต่หลังๆเนี่ยนะครับเริ่มมีเข้ามาเยอะขึ้น แต่ก็ไม่ใช่เป็นบัวหกนะครับ องค์นี้เป็นบัวหกนะครับ หลังๆที่เราเจอเป็นบัวสี่พิมพ์เล็กนะครับ หรือว่าเป็นพิมพ์คะแนนนะครับ ขนาดพิมพ์เล็กเท่าพิมพ์คะแนนแบบนั้นนะครับ ปีหนึ่งแปดเราก็จะพบเจอกันเยอะหน่อยนะครับ แต่ขนาด สมเด็จปกติบัวหกเนี่ย ก็ยังพบเจอน้อยอยู่นะครับ ยังพบเจอน้อยอยู่พระ สวยมากนะครับ พระสวยมาก หลายคนสอบถามมาตั้งแต่ผม ตั้งแต่ผมเปิดรูปขึ้นมาแล้วนะครับ ตั้งแต่เปิดรูปขึ้นมานะครับ ก็หลายคนก็สอบถามนะครับ ก็ด้วยความ ที่เป็นพระเข้าใจนะครับ เป็นขวัญใจของใครหลายๆคนนะครับ ก็ สนใจสอบถามกันนะครับ ก็ รอให้เห็นเนื้อหนังองค์จริงก่อนนะครับ แล้ว ผมก็บอก พี่ๆน้องๆเราไปแบบนั้นนะครับ ตอนนี้ของมาถึงแล้วนะครับ แล้วก็ สภาพสวยสมบูรณ์นะครับ สวยสมบูรณ์ตามที่ได้ ได้เห็นในรูปนะครับได้เห็นในรูปก็ เห็นแล้วนะครับว่าสภาพพระสวยสมบูรณ์มากนะครับ สภาพพระสวยสมบูรณ์มากก็อย่างที่เห็นก็มีกระเทาะไปนิดหน่อยนะครับ มีกระเทาะนิดหน่อยนะครับ อย่างที่เห็นตามภาพก็ถือว่าเป็นพระที่ สวยสมบูรณ์ทีเดียวนะครับเป็นพระที่สวยสมบูรณ์ทีเดียวมี เล็กๆน้อยๆแบบนี้แหละนะครับที่ มีร่องรอยของ การกระเทาะบ้างอะไรบ้างนะครับนิดๆหน่อยๆก็ไม่ไม่ใช่ปัญหาครับ สำหรับผมแล้วพุทธกวักถ้า คือแค่นี้นี่ถือว่าเล็กน้อยมากสำหรับผมนะครับแล้วก็ยังมี พิมพ์อื่นๆนะครับที่เก็บมาฝากกันในวันนี้ให้ได้ชม นี่ครับ พระ สวยดูเป็นธรรมชาตินะครับเพียงแต่ว่า ไม่ใช่เนื้อที่เป็น เนื้อน้ำมันแบบว่าจัดๆแบบที่นิยมนะครับแบบที่เป็นเนื้อนิยมแบบนั้นนะครับ อันนี้เนี่ยนะครับอันนี้น่าจะเป็นอยู่ในช่วงชุดแรกนะครับช่วงชุดแรก ที่มีผงที่เป็นเขาเรียกอะไรล่ะเป็นผงที่เป็นสีเหลืองสีแดงเหมือนเป็นแบบเป็นผงพุทธคุณผงขมิ้นอะไรแบบนั้นใครที่มีหนังสือจะเข้าใจนะครับ จะมีอยู่ผงสีแดงผงสีเหลืองเนี่ยนะครับที่หลวงพ่อท่านเอาไว้ใส่เวลาสร้างชุดนี้นะครับแล้วก็มีเก็บไว้ในพิพิธภัณฑ์นะครับ ก็อันนี้น่าจะแก่ สีเหลืองมากนะครับเหมือนกับแก่ขมิ้นแก่อะไรประมาณนี้นะครับผิวจะออกเป็นแบบ ออกเหลืองวันนะออกเหลืองส้มนะครับแต่ก็ตรงกันในหนังสือนะครับวันนะที่ถูกต้องนะครับเป็น อ่าเป็นออกส้มนะครับเป็นออกเหลืองส้มแต่ว่าในหนังสือที่เราเห็นหรือว่าที่เราเจอส่วนมากก็จะเป็นเนื้อที่เป็นน้ำมันแบบเนี่ยเดี๋ยวดูองค์ถัดไปนะครับ ดูองค์ถัดไปนะครับ ผมจะให้เห็นภาพนะครับเราไม่อยากพูดให้คือคนรู้คนเข้าใจเนี่ยก็จะเข้าใจครับแต่ถ้าคนไม่รู้ไม่เข้าใจก็จะนึกภาพไม่ออกนะครับว่าน้ำมันอะไรยังไงเนี่ยนะครับอ่า นี่ครับ นี่ครับอ่าเป็นเนื้อแบบนี้ครับเนื้อที่เป็นเนื้อพุทธกวักที่เป็นเนื้อนิยมนะครับจะเป็นเนื้อแบบสองพิมพ์นี้นะครับ อ่าอันนี้ผมก็จะมีเอาเอามาเปรียบเทียบเทียบเคียงให้เห็นอีกเหมือนกันนะครับ ว่าระหว่างสองพิมพ์นี้นะครับ คืออันเนี้ยนะครับถ้าเรามองต้องมองไกลๆอย่ามองใกล้นะครับถ้าเรามองไกลๆนะครับอ่าพิมพ์ นี้เนี่ยนะครับก็คือซุ้มระฆัง อ่าสมเด็จซุ้มระฆังเถาวัลย์นะครับอ่าแต่พิมพ์เนี้ยนะครับไม่ใช่พิมพ์ที่ เป็นสากลลงในหนังสือนะครับพิมพ์เนี้ย สร้างน้อยกว่านะครับสร้างน้อยกว่าทำน้อยกว่าแล้วก็ไม่ได้มีหมุนเวียนในสนามจนเป็นพิมพ์สากลนะครับพิมพ์ที่เขาจัดทำจัดสร้างและได้มีโอกาสได้ลงหนังสือเป็นพิมพ์สากลก็คือพิมพ์นี้นะครับนี่ นะครับเป็นพิมพ์นี้หนึ่งพิมพ์นะครับเห็นไหมครับว่าขนาดเนี่ยจะใหญ่กว่านะครับขนาดเนี่ยจะใหญ่กว่านะอ่า เถาวัลย์อ่าแล้วก็ อ่าซุ้มระฆังเถาวัลย์อีกพิมพ์หนึ่งนะครับอีกพิมพ์หนึ่งก็จะเป็นเนื้อนมข้นแบบนี้อ่าได้รับความนิยมเนี่ยมีอยู่สองพิมพ์คือพิมพ์นี้นะครับพิมพ์นี้มีในหนังสือกับอีกพิมพ์หนึ่งคือซุ้มระฆังเถาวัลย์นะครับอันนั้นเป็นจะซุ้มอ้วนๆนะครับเป็นรูประฆังชัดเจนจะไม่ไม่มีเสาวันแบบนี้หรือว่าเป็นเถาวัลย์ลักษณะนี้อันนี้จะมีดอกพิกุลอยู่ด้านบนนะครับสี่ดอกนะครับเหมือนกับพิมพ์พิมพ์นี้นะครับที่ผมบอกว่าพิมพ์โบราณเนี่ยนะครับก็จะมีดอกพิกุลอยู่ตรง ตรงด้านบนนี้นะครับเหมือนพิมพ์นาคปลกก็มีเหมือนกันแต่เนื้อที่ผมพูดถึงเมื่อกี้นี้นะครับเนื้อที่ผมพูดถึงเนื้อพุทธกวักเนี่ยจะไปในทางเนื้อเป็นนมข้นแบบนี้ครับ นี่ครับ ที่เห็นเล่นหากันเป็น เป็นผิวนิยมนะครับเป็นเนื้อนิยมนะครับก็นี่ครับ จะพยายามให้เห็นสีให้ชัด นี่ครับ เนื้อจะเป็นเนื้อ สีออกสีนมข้นแบบนี้นะครับ เนื้อจะเป็นเนื้อสีนมข้นแบบนี้นะครับ วันนะจะออกเป็นคล้ายๆเขียวก้านมะลินะครับแบบนี้ครับ นี่ครับ เป็นซุ้มระฆังเถาวัลย์นะครับพิมพ์นี้เล่นหากันสากลนะครับมีลงในหนังสือและอันนี้เรียกว่าผมต้องบอกว่าสวย สวยแชมป์เลยนะครับองค์ที่ผมได้มาเนี่ยองค์นี้สวยแชมป์เลยนะครับ สวยแชมป์เลยแล้วผมก็เก็บรักษาเอาไว้อย่างดีนะครับหลายคนก็ถามว่ามีราคาไหมมีราคาไหมอะไรเงี้ยอ่า ผมก็มีราคาในใจนะครับแล้วก็บอกไว้ให้ทุกคนแล้วนะครับมีราคาเน็ตราคาในใจก็ถ้าได้ตามนั้นนะครับก็ค่อยมาคุยกันนะครับอ่าเนาะ <coughs> ส่วนองค์นี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับองค์นี้เพิ่งเข้ามาใหม่เรามาดูกันนะครับ อ่าเรามาดูกันนะครับเป็นนี่ครับเป็นซุ้มระฆังเถาวัลย์นะครับเนื้อหาตรงปกครับนี่นะครับออกเขียวก้านมะลิเหมือนกันเห็นไหมครับเพียงแต่ว่ารายละเอียดบล็อกนี้พิมพ์นี้เนี่ยจะสวยไม่เท่าพิมพ์เมื่อกี้เท่านั้นเองนะครับแต่เนื้อหาชัดเจนนะครับเนื้อหาชัดเจน ตรงฐานซุ้มตรงอะไรตรงนี้ที่มีบัวก็ ก็ไม่มีนะครับก็ นะครับแต่เนื้อหาอันนี้ของหลวงพ่อกวยแน่นอนครับไม่ใช่ของหลวงปู่นาคนะครับไม่ใช่ของหลวงปู่นาคหลายคนก็ถามผมว่าใช่ของหลวงปู่นาคหรือเปล่า เนื้อหานี้นะครับเนื้อหานี้ผมผมคิดว่า น่าจะเป็นของหลวงพ่อกวยมากกว่านะครับไม่ใช่เนื้อหาของหลวงปู่นาคนะครับเนื้อน้ำมันแบบนี้แล้วเดี๋ยวพอพี่หันข้างมาแล้วพี่ก็จะร้องอ๋อนะครับเนี่ย ที่ผมพูดถึงนะครับ นี่ครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ บอก บอกเลยนะครับนี่ลูกศิษย์ลูกหาเห็นขอบข้างแบบนี้ก็ร้องอ๋อนะครับไม่ไม่มีของใครหรอกครับของปู่เราครับ ของบ้านเราครับอ่าถ้าพูดภาษาชาวบ้านที่บ้านเราครับของบ้านเราไม่ใช่บ้านอื่นแน่นอนครับ นะอ่า ใคร ใครเถียงหรือว่าใครไม่แน่ใจก็ไม่เป็นไรครับแต่ ผมเห็นแบบนี้แล้วนี่ของบ้านของบ้านเราครับอของปู่เราครับแบบนี้ เนื้อหาแบบนี้ของปู่เราแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เนื้อหาแบบนี้ เออไม่ใช่ของบ้านอื่นแน่ นะ ซุ้มระฆังเถาวัลย์ครับองค์นี้ สวยเดิมเพิ่มเติมคือหายากผมคิดว่าสร้างไว้น้อยมากนะครับ ผมคิดว่าสร้างไว้น้อยมากเพราะว่า เรียกว่า แทบจะไม่เคยได้เห็นหน้าเห็นตากันเลยนะครับ อ่า นะครับ พูดกันตามตรงนะครับเอากันแบบภาษาชาวบ้านชาวบ้านขายไปแล้วไม่รู้ว่าจะมีโอกาสได้กลับมาอีกหรือเปล่าด้วยซ้ำนะครับ พูดกันตามตรงนะครับพระแบบนี้ ขายไปแล้วเนี่ยไม่รู้ว่าจะมีโอกาสได้ ได้กลับมาอีกหรือเปล่านะครับแต่ก็ทำตามหน้าที่ตัวเองครับ ผมทำตามหน้าที่ตัวเองผมก็เป็นลูกศิษย์นะครับ หน้าที่งานหลักคือหาของของหลวงปู่ให้เจอนะครับ ตามหาพระแท้ของหลวงพ่อกวยให้เจอนะครับแล้วก็เอามาส่งให้เจ้าของที่แท้จริงเขา นะครับก็ใครรู้ตัวว่าคุณเป็นเจ้าของพระองค์นี้ คุณก็กรุณาติดต่อผมกลับมาด้วยนะครับเพราะว่าซื้อไว้แพงนะครับ <laughs> เออถ้าถ้าคุณแน่ใจว่าคุณเป็นเจ้าของพระองค์นี้กรุณาติดต่อกลับ กรุณาติดต่อกลับกองอำนวยการด่วนเลยเพราะว่าผมซื้อมาแพงครับ เออนะ นะครับพระเออ เป็นเป็นคนขายเป็นคนขายแบบมือเล็กๆโต๊ะเล็กๆครับไม่ได้ไม่ใช่ ไม่ใช่แผงใหญ่โต๊ะใหญ่นะครับไม่ เราก็ ทุนรอนยังไม่เยอะครับอืมนะครับ สวยๆครับ องค์นี้อีกหนึ่งองค์นะครับ นะครับดูกันเรียกว่า ฉ่ำเลยนะครับแบบนี้ ดูกันฉ่ำเลยเพราะว่า นี่ครับ นี่ครับเป็นพระ โหงพายนะครับเนื้อดินปี สองพันห้าร้อย นะครับ เป็นเนื้อดินยุคแรกที่ พูดได้คำเดียวนะครับว่าโคตรสวยนะครับ โคตรสวยเลยองค์นี้นะครับ โคตรสวยเลยนะครับแล้วที่สำคัญเป็น โอ่งพายที่มี มียันหลังแบบสวยๆเลยนะครับ ทั้ง มวลสารทั้งแร่อุกาบาตอะไรต่อมีอะไรโอ้โห เรียกว่า เซฟไว้หมดครับองค์นี้เก็บงำความสวยเอาไว้หมดนะครับคุณดู ตูนต้องส่องเองครับสีมันส่องเองอะสีมันจะไม่เพี้ยน คุณจะเห็นเนื้อพระที่มีแร่อุกาบาตมีทรายเสกนะครับมีมวลสารผุดขึ้นเป็นเม็ดๆแบบนี้เห็นไหม เนี่ยครับเป็นมวลสารเป็นแบบโอ้โหแบบผุดแตกออกมาเป็นเม็ดแบบนี้นะครับ เนื้อหาองค์นี้สวยเหลือเกินนะครับ สวยเหลือเกินแต่เป็นพระที่ไม่ได้อยู่ในกรอบในเลี่ยมนะครับเป็นธรรมดาที่ กว่าจะมาถึงเรานะครับก็ กระทบกระทั่งนู่น